สวัสดีครับ พบกับเรา iix Frank Gaming Hooler Fan Game นะครับ อ่ะ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Nighttime Nightmares นะครับซึ่งเกมนี้เป็นคนที่คนหนึ่งกำลังจะไปบ้านของเขาด้วยตัวเองนะครับ ก็จะประมาณว่าบ้านหลังนี้นะครับที่อาศัยเขาอยู่ที่นี่นะครับ แต่ประเด็นเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ พี่ไม่ขออธิบายเยอะเท่าไหร่นะครับ เอาแค่ให้มันน่าเล่นก็พอนะครับ พอดีพี่จะไม่ต้องคลิปเสียเวลาบ้างดีกว่า ไปเริ่มกันเลย มองมันหันช้านิดๆนะ ไปเป็ด โอเค เดี๋ยวไปดูทางนั้นสิ เอ้ย go home ลืม ข้อมีเขียนข้างบนซ้ายบอกว่า มันมีภารกิจที่ต้องทำนะครับ พี่ไม่เห็น โอเค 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 เปิด ข้อแรกไปเอารีโมททีวีอยู่แถวไหนล่ะเนี่ย เจอแล้ว โอเค 2ผมเห็นอะไรวับๆไม่รู้นะ อิด เอ๊ะ Watching TV watching get out check go side ไม่รู้ว่าเขาให้ออกไปข้างนอกดูเช็ค พี่ไม่รู้ว่าอะไรมันบัฟ
何？
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีทางออกอะไรเลยนะครับผม มีแต่กับดัก ทางตรงไปจะเป็นบ้านของเขา ส่วนบ้านอัน ขวามือนะครับ จะเป็นไม่ใช่บ้านนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อีกเกมหนึ่งก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะลงนะครับผม